พระพุทธเจ้านะที่พระองค์ได้ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเรา และถ้าพูดง่ายๆคือว่า พระองค์ทรงไว้วางพระหฤทัยพวกเรานะที่ท่านปลงอายุสังขารเพราะว่า ท่านเห็นว่าพุทธบริษัทสี่คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามีความเข้มแข็งแล้วเนาะเพราะนั้นเราต้องเป็นลูกที่เข้มแข็งนะเราต้องเป็นลูกที่เข้มแข็ง ของสมเด็จพ่อให้ได้นะเพราะพระองค์ทรงไว้วางใจพวกเราเรียบร้อยแล้วนะอย่าได้ให้สมเด็จพระพุทธบิดาของเราได้ ไม่สมกับที่พระองค์ทรงไว้วางพระทัยเราไว้เนาะนะเราต้องตั้งจิตว่าพวกเราจะเข้มแข็งในธรรมะ ของพระพุทธองค์ท่าน อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติ
ปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีสิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย อาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเข โลกัสสาติ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้จาริกตามรอยบาทพระศาสดา
ได้จาริกตามรอยบาทพระศาสดา
มาถึงสถานที่
มาถึงสถานที่
ปลงอายุสังขาร
ปลงอายุสังขาร
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีนามว่า
อันมีนามว่า
ปาวารเจดีย์
ปาวารเจดีย์
น้อมถวายบูชา
น้อมถวายบูชา
ด้วยการประทักษิณ
ด้วยการประทักษิณ
และเครื่องบูชาเหล่านี้
และเครื่องบูชาเหล่านี้
ด้วยอานิสงส์นี้
ด้วยอานิสงส์นี้
จงเป็นพระวปัจจัย
จงเป็นพลวปัจจัย
ให้เกิดสติปัญญา
ให้เกิดสติปัญญา
รู้แจ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
รู้แจ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นกำลัง
เป็นกำลัง
ในการประกาศพระศาสนา
ในการประกาศพระศาสนา
และ